ครับ สวัสดีครับ <coughs> พบกับช่องเต้าเจี้ยวนะครับ วันนี้มาดูอีกหนึ่งกิจการของเราครับ ฟาร์มหมูเล็กๆ นะครับ เนี่ยครับ เป็นคอกไม้ธรรมดา เนี่ยครับ หมู ตัวนี้ประมาณสัก 10 ตัวครับ ตอนนี้หมูกำลังแพง ตัวนี้แม่พันธุ์ของเรา เดี๋ยวให้ดูแม่พันธุ์ เราผสมเอง เนี่ย อยู่แบบง่ายๆ ครับ ดูกิน ผสมเอง เลี้ยงเอง ขายเอง เป็นกิจการของครอบครัวเล็กๆ มีแม่หมูตัวหนึ่ง ใช้เป็นแม่พันธุ์ แล้วก็คลอดลูกมาก็เลี้ยงเองครับ โตไวครับ หมู 2 เดือนโตขนาดนี้แล้วครับ ท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องเที่ยวด้วยนะครับ